สวัสดีครับ ชาว Legend Thailand นะครับ WoWEntertain Channel และตั้มก่อนกันนะครับเพจนะฮะวันนี้เราสองคนจะพาไปสองที่เลยนะครับ ที่แรกก็คือที่ไหนเอ๋
วัดบุไซค่ะ
วัดบุไซนะครับ ที่นี่เราจะพาไปดูศิลปะสมัยขอมบายน กี่ปีนะ
ยี่สิบปีค่ะ ประมาณยี่สิบปีที่สร้างเสร็จนะ
สร้างเสร็จ ยี่สิบ ปีครับ แต่สมัยขอมบายนนี่พัน หนึ่งพันกว่าปีนะฮะ สมัยนี้ก็อย่างที่ว่าครับนานมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็จะพาไปที่
คาโนนะ
คาโนนะต่อ คาโนนะคืออะไร ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นแหล่งเช็คเช็คอินใหม่ของ วังน้ำเขียว ที่ สวยมาก สไตล์ญี่ปุ่น ปะ
Wow, amazing.
ในที่สุดเราสองคนก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ และที่สำคัญเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับว่าทำไมพญานาคเหล่านี้ถึงต้องมีภาชนะใส่น้ำวางไว้ทุกพระองค์เลย เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ
เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมาย โลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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 ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเธอ ว้าว
คือแต่ก่อนพระจะตายบ่อย คนต้องตายบ่อย
ค่ะ
เป็นเป็นอะไรนะคะหรือ
มัน ที่แถวนี้มันอยู่ยากนะ ที่มันซับซ้อนมากที่เห็นไหมเหลี่ยมอย่างเงี้ย เหลี่ยมเงี้ยเข้าแทรกเข้าแทรกเข้าแทรกออกเข้าออกไม่รู้กี่เหลี่ยม
อืมตามหลักฮวงจุ้ยด้วยไหมฮะหรือว่า
มันไม่ตามเลย
อ๋อไม่ตาม
มันไม่ตาม
มันขัด
เออ
อ๋อครับ
มันก็เลยมาแก้ตรงนี้
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอาลานธรรมมาลง ตอนแรกโยมก็จะสร้างเมรุตายทีห้าศพ
วู้
โอ้
ต่อวันเหรอฮะ
แบบ
หรือ
คนที่เข้านั้นออก คนที่เข้าคนนี้ออกเงี้ย
ตายบ่อยตายบ่อย
อ๋อไปบ่อย
อืม ติดติดกันอ่ะ
ครับ
นี่ก็ความเชื่อของทางโยม ทางโยมก็บอกว่ามันผิดจากเมรุ แต่อาตมาก็สั่งห้ามแล้วแหละ สั่งห้ามไม่ให้สร้างเมรุ
ค่ะ
เมรุอยู่ข้างหลัง ที่ตอนนั้นเรายังไม่มีที่ถึงขนาดนั้นไง
อ๋อ อ๋อ
มีที่แค่ทรงโรงครัว เดินมาก็ ทยอยซื้อใหม่
ค่ะ
ทยอยซื้อใหม่พอได้ขยับขยาย
อืม
เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเพิ่งเต็ม ได้สักสามปีนะป๋อง สามปีสี่ปีเนี่ย
อืมครับ
คือทีทีละไร่อย่างเงี้ย ที่มันแพงเราไม่มีปัญญาซื้อหรอกเพราะว่าเราเป็น พระสายนี้มันมันไปขอไปที่ไรใครไม่ได้
ค่ะ
เอาทำตามกำลังที่เรามี
ครับ
แต่ก่อนพระอยู่ที่นี่เยอะอาตมาลงจากป่ามาก็ พระก็ลงมา ด้วยมาอยู่ อยู่ ยี่สิบสามสิบรูปอะประมาณนั้น
ที่ที่เห็นนะคะ มาจากนิมิตหลวงพ่อเหรอคะสร้างตามนิมิต
ใช่ไม่ใช่นิมิตพอสร้างเสร็จปุ๊บมันก็เงียบไปเลย ที่มีเรื่องมีราวชาวบ้านตีกันทะเลาะกันฆ่าแกงกันอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันเงียบเลย
อืม
พอจะเงียบปุ๊บก็อาตมาก็เริ่มสร้างพวก อ่าอะไร ซุ้มประตูซุ้มอะไร
ค่ะ
ใช่ คือเราตั้งใจเราจะสร้างโบสถ์อะแต่มัน มันชาวบ้านยังทะเลาะกันอยู่อะ
อ๋อ ค่ะ
ยังยังทะเลาะกันอยู่
ค่ะ
ชาวบ้านไม่เข้าวัด
อืม
ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ส่งเสริมญาติโยมเขาก็พวกหัวรุนแรงเขาก็ไม่ส่งเสริมอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม มันมีปัญหาตรงโยมมันไม่ไม่ส่งเสริมทางพระพุทธศาสนานี่แหละ
ค่ะ
อืม
อืม
มาปีนี้ดีหน่อย สองสามปีนี่โยมเริ่มเข้าวัดแล้ว
ตรงที่สร้างอะครับหลวงพ่อครับเอ่อเรียกเรียกว่าอะไรครับลานธรรมไหมฮะหรือว่าเรียกว่าอะไร
ลานธรรมเนี่ยเทวาลัยนี่แหละ
อ๋อเทวาลัย
ลานธรรมเทวาลัย
ใช่
อ๋อครับ
ทุกทุกศาสนา
ค่ะ
ครับ
ใช่ทางพราหมณ์ทางฮินดู
ครับ อ่าฮะ
ทางพุทธ
ครับแล้วอย่างตรงเทวาลัยนี้ก็คือศิลปะของขอมไหมฮะ
ใช่ศิลปะบายน
บายน
บายน
จ้ะ
อ๋อครับ
มันจะเกิดขึ้นเมื่อสมัยทวารวดีน่าจะปีหกร้อยประมาณปีอ่ะ พันหกร้อย
ปีเท่าไหร่นะครับ
ปีพันหกร้อย
พันหกร้อยโอ้
ปีพันหกร้อย
อ่า
โอ้ครับ
พันหกร้อยถึงพันถึงถึงพันสองพันสองถึงพันหกร้อยประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะ
สมัยทวารเรืออำนาจอ่ะ
อืม
ใช่
ถามหลวงพ่อนิดนึงครับตอนที่หลวงพ่อนิมิตอะครับก็คือเห็นเป็นภาพนี้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นภาพอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ได้มีใครมาบอกก็คือเห็นภาพนี้เลย
ไม่ไม่ไม่เลยพอนิดปุ๊บเราก็ปั้นเลย
อ๋อ
นั่นปั้นดินเหนียวมันไม่ค่อยสวย
โอ้ แต่คน
ดิน
ปั้นอย่างนี้หายากนะครับ สวยมาก
มันเป็นปั้นดินเหนียวไงมันมันก็เลยแหว่งมั่งคือใครยุบก่อนมันก็ ลายยุบด้วยไง
อืม
มันแห้ง ทุกวันนี้จะมาใช้ดินน้ำมัน
ครับอันนี้ใช้ปั้นด้วยมือหมดเลย
ไม่อะจ้ะ ปั๊มเสร็จแล้วก็นี่เชียวมาทำพิมพ์
ออกปั๊มด้วย อ๋อ
พิมพ์พิมพ์แล้วก็ พอทำพิมพ์เสร็จแล้วเราก็มาถอดแบบ ถอดแบบแบบก็คือ อ่าใช้ยางพารา
อืมแล้วก็มาประกอบ
ใช่
อืมครับ
มาประกอบทีละชิ้นเป็นชิ้น
ใช้เวลาสร้างทั้งหมดนานไหมครับ
ไม่นานหรอก ไอ้ตัวนี้ไม่กี่เดือนมั้ง
โอ้โห
โหเป็นเดือนผมคิดว่าเป็นปีนะนี่
ไม่อะไอ้หลังใหญ่เนี่ยหลังใหญ่นี่ทำกี่วันนะ
ถ้าถ้าองค์ถ้าตัวนี้สามเดือนเนี่ย
อ๋อตอนนี้สามเดือน
อ่า
เนี่ยไอ้นาค
อ๋อ
งูจรินนะงูจรินนะ
สามถึงสี่เดือนประมาณนี้แหละ
อ๋อค่ะ
แล้วลานทำตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้ไม่กี่วันไม่กี่เดือนประมาณเดือนหนึ่งอะ
ไม่โอ้โห
ตรงนู้นสาม
ประมาณนั้น
อืม
ตรงนี้เดือนหนึ่ง
นี่
โอ้
ใช้ช่างใช้ช่างเยอะไหมครับหลวงพ่อ
ประมาณ ฮะ
ใช้ช่างเยอะไหมครับช่างที่ทำครับหรือว่า
ไม่ได้จ้างช่างเอาพระ
พระทำเอง
โอ้โห
พระเราที่มีอยู่ไอ้ปองเอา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 รูปพระทำงานให้แกดูดิ
มีแต่พระ
อืม
ค่ะ
สุดยอดอ่ะทำได้ขนาดนี้
มันมันมันคนมาทำไม่ได้งานพวกนี้
มีแต่พระ
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรบกวนพี่เดี๋ยวส่งเข้าไปในโทรศัพท์
นี่จะส่งได้ส่งไลน์โทรศัพท์ได้หรือค่อยค่อยส่งให้ทีหลังก็ได้
ได้ได้ได้ค่ะพี่ ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมาก
เนี่ยให้แกแกดูดูพระทำงานยังไง
อืม
อือหือ
นี่ทำหัวอันนี้ยังมาชิวๆนะ
โอ้
โอ้โ
ไม่มีแต่
โห
ห
จริงปูนเทละทีละทีละร้อยลูกก็มี
ทำเป็นสว่างเลย
โอ้
ครับ
ใช่สว่างแล้ว ลุยต่อเลย
มีแต่พระ มีแต่พระ
ไม่ไม่มี
อืม
สารกระตุ้นไม่มีอะไร
เดี๋ยวหนูขอ
เรียกว่าทำหามรุ่งหามค่ำ
ใช่คือคือใช้ธูปปัก เวลาทำใช้ธูปปักบอกกล่าว
บอกกล่าว บอกกล่าวเจ้าที่
บอกกล่าว บอกกล่าวพระวิษณุ
ท้าววิษณุ
ใช่
อุ้ยขนลุก ครับ
ใช่
แล้วท่านก็อนุญาตให้
พระนารายณ์
ครับ
ก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนท่าน
ต้องอนุญาตก่อน
เอ่ออนุญาตเสร็จแล้วก็จับ
มีใช่ใช่มีญาติก่อนใช่
มือหลวงพี่ทุกองค์ที่ทำ
อืม
มันจะเข้าเอง
ทำงาน ค่ะ
อ๋อเข้าเองเลย
ใช่
แบบทำเองเลยไง
เหมือนจะมาสั่งงานเนี่ยจะมาไม่เดินไปมาเดินไปไม่ได้
ค่ะ
ก็จะมาผ่าก้นไง
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ใช่ ก็ สั่งก็สั่ง ทำนะจน
<chuckles>
จนค่ำจนมืดแล้ว
ครับ
จนถึงเวลาสวดมนต์
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
ก็ก็คือเวลาอันนี้หลวงพ่อก็จะสั่งงานเสร็จแล้วก็จุดธูปพระพระทุกองค์ที่
อืม
พระก็
ไปทำงานก็ทำจนเสร็จ
จุดธูป จุดธูปทุกครั้งพระ ขออนุญาตสร้างอะไรทำอะไร
ก็ ค่ะก็ก็เหมือนท่านลงมาแบบ จับมือ
อ่าน่าจะเป็นลักษณะนั้น
ทำอะไรประมาณนั้นน่ะใช่ไหมคะ
แต่มันไม่เหนื่อยนะ
โอ้ทำแล้วไม่เหนื่อยด้วย
อ๋อ
ใช่
ก็ทำหามรุ่งหาม
อืม
ตัวตัวตัวฐานตัวอะไรที่อันหนึ่งแปดสิบโลนะ
วันค่ำค่ะ
โอ้โห
ยกขึ้นข้างบนมันแปะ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 อะไรพวกนี้
ลาย
อืม
โอ้ Amazing
ใช่ใครใครใครไม่เชื่อ
ไม่ใช่อันนี้เป็นปูนนะ
ปูนด้วยเหรอ
ใช่ปูน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ซิ่งนะปูน
ปูน
ตันๆนะใช่
ปูนล้วนๆเลย
ลายอะมันที่ประกรรมอ่ะที่เป็นปูนล้วนๆเลย
ค่ะ
โอ้
ใช่
ปูน
โหหนักนะนี่
เหมือนตรงตรงที่หนูเห็นตรงนั้นนะคะจะเป็นข้างบนเขาเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ นาฬิกา
ค่ะจะเป็นเหมือน
ซุ้ม
ของโบราณ
ใช่ซุ้มโบราณใช่มันเป็น
อืม
อ๋อ
หน้าบันก็หน้าบันทรงครุฑ
น้ำมันทรงครุฑ
ค่ะหน้าบานทรงครุฑ
ใช่ครับ
รวมรวมถึงเสาข้างหน้านั้นด้วยไหมฮะใช่ไหมครับเสา
ใช่
เสา
อ๋อ
สาโศก
โศก เสาโศก
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สาวอโศก
เสาอโศก
เสาอโศก
คือวัดต้องมี
อ๋อค่ะ
ต้องรอไม่ได้อยู่ข้างหลังปั้นพี่ก็ปั้นรอข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อที่ที่เขาปั้น
ก็ศิลปะบายนเหมือนกัน
ใช่
ก็อันนี้มันมันเป็นเป็นเป็นดินเหนียวแล้วมันจะสวยไง
สมัยนั้น ครับ
มันจะละเอียด
ครับ
อืม
เป็นดินน้ำมันแล้วไง
แล้วทีนี้ผมสังเกตเห็นอันนี้ถามด้วยด้วยความที่ตัวเองขอถามส่วนตัวมีมีภาชนะใส่น้ำให้กับพญานาคทุกองค์เลยตรงนี้นี่คือ
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้น
ให้หลวงพ่อเล่านิดนึงครับว่าทำไมถึงต้องมีแล้วก็เป็น
คือจะมาไม่เข้าใจอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เนี่ยพระจะคอแห้ง
อืม
คอแห้งทำงานจะเหนื่อย
อ๋อ
หมายหมายถึงว่าไง
เอ่อพญานาคพอใส่น้ำไปเนี่ย พระทุกองค์ที่ทำงานเนี่ยคือไม่คอแห้งไม่เหนื่อยแต่ถ้าน้ำแห้งเมื่อ
ไม่เหนื่อย อ๋อ
อ่า
ไหร่
พระจะคอแห้งเหนื่อยเหนื่อยถ้า
จะเหนื่อย
อ๋อ
เหนื่อยปุ๊บ จากนี้แล้วถ้าเกิดว่า หมากพลูเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เกิดว่า วันพระหนึ่งถ้าเราไม่ไม่ใส่หมากพลูต้องมีพระไหนเป็นบ้าสักองค์หนึ่งสักรูปหนึ่ง
อืม
หรือไม่ก็โยม
อ๋อต้องอย่าขาด
มันขาดไม่ได้
หมากพลูน้ำ
ใช่น้ำ
อืมโอ้เพิ่งรู้ ครับ
ผลไม้เปลี่ยน
ผลไม้
ตลอด
ฮะ
ใช่
ไอ้ต้องเปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันวันวันที่มันเหี่ยวมันเหี่ยวเมื่อไหร่ก็เปลี่ยน
ครับ อืม
นั่นแหละ
แล้วก็มีเห็นเดินมามีพญาครุฑ
อ่า
ผมเรียกถูกไหมพญาครุฑใช่ไหมครับ
ใช่พญาครุฑเป็นกษัตริย์ครุฑอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่
เรียกว่า
ที่เขมรมันเป็นบริวารของครุฑ ที่
อ๋ออ๋อ
ที่เฝ้าอยู่อ่ะมันจะไม่มีเครื่องทรง
ครับ
มันจะล้วนๆเลย
อืม
มันทำไมจะมีเครื่องทรง
แต่องค์นี้ไม่มี
มีสมบัติมีอะไร
องค์นี้เป็นกษัตริย์
เพชรนิลจินดา
กษัตริย์เหมือนกษัตริย์ครุฑ
อันนี้กษัตริย์ครุฑ
อืมคือท่านมีพอแล้ว
พร้อมทุกอย่าง
มีพร้อมทุกอย่างแล้ว อืม
นั่นแหละ ทำให้เกี่ยวกับพวกข้าราชการเขามาขอเลื่อนยศตำแหน่งพวกอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ที่จะสื่อไปหา สำนัก พระราชวัง
ค่ะ
อื
อ่า
ม
เป็นอย่างนั้น
อ๋อทุกอย่างมีที่มา
มีสิโยม
ครับ
ขนาดแต่ พวกกันตนาสมัยแต่ก่อนกันตนานี่จะมาเช่าที่อาตมาเนี่ย เดือนละแสนนะสมัยนั้น สิบกว่าปีก่อน ครับมาถ่ายเขาไว้บวงสรวงทำหนัง
ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่าเขาบวงสรวงบวงสรวงที่นี่เพราะที่ซอยลาดพร้าวมันไม่มี มันเทวาลัยของเขามันมันเล็ก
ครับ
เวลาฝนตกน้ำท่วมมาก็ทำอะไรลำบาก เขามาอาศัยที่นี่แหละ
Wow, amazing. Wow, amazing.
ไปเลยครับเพื่อนๆ เราเดินทางกันต่อเลยกับคาโนนะอำเภอวังน้ำเขียว ไกด์นำทิพย์เข็มทิศนำทางนะครับสำหรับ รายการเรา ป่ะ
นี่ค่ะ นี่นี่นี่
อันนี้คาโนนะนะครับ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาต้องต้อง
ใหญ่ จะบอกว่าใหญ่ที่สุดของวังน้ำเขียวก็ได้นะ
ต้องมาจุดนี้ก่อนนะคะ
จุดนี้นะครับ เสียค่าเข้าแค่คนละสามสิบบาทเท่านั้นเอง แต่สามสิบบาทนี้เอาไปทำอะไรคือ เอาไปให้ที่พี่แจงนะครับ เจ้าของเนี่ยได้พัฒนาต่อเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวเนาะ ก็เป็นที่ให้ความเรียนรู้ในด้านการเกษตรด้วย โอ้ ต้นไม้นี้
ต้นใหญ่มาก บรรยากาศร่มรื่นค่ะ
มีประตูโดเรมอนด้วยคุณผู้ชม
ก็จะเป็นประตูพิเศษ
อากาศดีครับ อยากให้มานะฮะ โดยเฉพาะหน้าหนาวนี่โอ้โห มาได้เลยครับ หนาวมาก
ว้าว <laughs> ออกมาเป็นคนใหม่เลยค่ะ คนดี บรรยากาศก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มปลูกต้นไม้ดอกไม้ เพราะว่าจะรับลูกค้าช่วงหน้าหนาวเนาะ
นี่นะครับ เราก็จะมีหลายโซนนะฮะ อันนี้คือโซนนั่งแบบ
ชิลๆ
ญี่ปุ่นเลยนะฮะ สูงมาก
เอ่อ กลิ่นจะเหมือนผักชีลาวบ้านเราอะค่ะ กินได้
แต่ก็คือผักชีลาวนั่นแหละ
ไม่ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะแต่ไปประกอบอาหารได้นะคะกลิ่นเหมือนผักชีลาวเรา เคยเห็นในต้นแค่นี้ ที่นี่อากาศดีต้นนี้เลยค่ะ
อ่าไป สะพานนี้เรียกว่าสะพานแดง
สะพานแดง
อ่าน
สะพานศักดิ์สิทธิ์แห่งญี่ปุ่น ก็จะ
อ่านเอานะครับอ่านเอาไป
เจ้าส่วนเจ้าส่วนเจ้าส่วนไป เดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟกัน
ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน ใครเคยดูอีคิวสั่งมั่ง จะเห็นตุ๊กตาไล่ฝนใช่ไหม ที่นี่ก็มี นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นนางแบบให้นะคะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ตุ๊กตาไล่ฝน
นี่
ทางญี่ปุ่น
วิวถ่ายรูปเยอะมาก
ทางญี่ปุ่นเขามีความเชื่อกันว่า ถ้าออกจากบ้านนะครับ ให้ขอพร ขอกับตุ๊กตาไล่ฝนนะฮะ ที่นี่ก็เลยมีเพียบเลย <laughs> นี่นะครับ
เป็นมุมถ่ายรูปค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก
มุมถ่ายรูปเยอะ
ไปเดี๋ยวเรา
มีแมวโชคดี มีร้านกาแฟนะครับ แล้วก็
เข้าไปร้านกาแฟกันไหม
ที่ไปเราไปร้านกาแฟ
ชมร้านกาแฟก่อน นี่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 เขาจะมีป้ายรถเมล์ไว้ให้ถ่ายรูปนะ
ใครกลับบ้านไม่ถูกนะครับ นั่งรอรถเมล์ตรงนี้ได้นะฮะ บัสสต็อป
นั่งไปเลยค่ะนั่งรอไปเลย
นั่งรอได้นะฮะ ทั้งวัน อันนี้คือแมวโชคดีนะครับ แมวโชคดี
นี่ร้านกาแฟเดี๋ยวเราไปชมด้านในนะคะ ไป นี่ เดี๋ยวเราไปชมร้านกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาห้องแต่งตัว
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือ ห้องแต่งตัว มาถ่ายรูปได้ เราก็เจอเจ้าของแล้วครับ คุณแจงฮะนี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
こんにちはいらっしゃいませ
เอ
โอ้ยอะไรเซเซ
อเออขอ ขออีกทีสิ
こんにちはいらっしゃいませ
อ่า
อ่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
เข้าสู่
คาโนนะคาเฟ่แฟร์ฟินฟาร์มครับผม
นี่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แจงพาเราไปดูห้องแต่งตัวดีกว่า
ผม
ครับผม
อ่ะ พี่แจงไป
สำหรับลูกค้า
ตอนนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ จะมีชุดหลากหลายให้ลูกค้าแต่งตัวมีจะเป็นยูกะตะเป็นกิโมโนฟูริโซเดะ ชุดนักเรียนนักศึกษาญี่ปุ่นนะครับ ก็มีหลายแบบหลายสีให้เลือกเลย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กมีหมดเลย ก็มาใส่กันได้ครับ
อืม
ชุดเรามีเยอะครับ ก็ใส่แล้วซักเลย ไม่มีใส่ซ้ำนะครับ
ค่า ค่าบริการเท่าไหร่ครับพี่
ค่าบริการหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พร้อมแต่งตัวให้เรียบร้อย มีอุปกรณ์ให้ครบ ถ้ายูกะตะจะเป็นผ้าบางหน่อย
ยูกะตะคืออะไรพี่
อ๋อ ลูกกระตากคืออะไร
อ่ายูกะตะจะเป็นชุดเทศกาลใส่หน้าร้อน มันจะบางกว่าเอ่อกิโมโน
อ๋อ
กิโมโนนี่จะเป็นชุดหนาหน่อย แล้วก็จะเป็นชุดทางการกว่า
อืม
ทางการกว่า อันนี้ชุดใส่เล่นหน้าร้อน อันนี้ชุดทางการหน่อยครับ
อ๋อ
อ่ากิโมโนดูผ้ามันจะต่างกันครับ
ค่าต่างกันจริงๆค่ะ
อันนี้บางนี่ยูกะตะ
อันนี้บางอันนี้บางอันนี้จะบาง
ครับ อันนี้หนาหน่อย
อันนี้หนา
อันนี้กิโมโนหมดเลย
อืม แต่นี้ต้องถามพี่แจงแล้วอะไรที่เป็นเหตุให้พี่มีเขาเรียกว่ามี แรงบันดาลใจที่จะทำแนวนี้
ฮะก็คือเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบเนาะมันชอบชอบญี่ปุ่นชอบชอบดูคลิปดูอะไรต่างๆนานาแหละคราวนี้เอ่อดูดูยูทูบเบอร์เขาไปเที่ยว อ่าเราทำไมเราชอบประเทศนี้จังเลยมันดูสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเอ่อมีรูปแบบอนุรักษ์นิยมอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เป็นคนชอบแล้วก็ดูมันเรื่อยๆเรื่อยๆมันมันเกิดความฝังฝังอยู่ในสมองดูชอบเที่ยวเมืองนู้นเมืองนี้อย่างเงี้ยครับทั้งที่เราไม่เคยไปนะ
อืม
เออแต่เรามีความจำเราก็เราก็อยากมาทำไว้ที่บ้านนะครับทำไว้ดู <laughs> แล้วก็เปิดให้เที่ยวอย่างเงี้ยครับ
อืม เราก็เลยเปิดเลย
ครับผม
นะครับ
ครับ
มีเปิดบริการวันไหนบ้างพี่บอกเลย
เปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ไม่หยุดเลย ก็จันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเอ่อสิบแปดนาฬิกาตอนเย็นนะครับ
อืม เปิดทุกวันนะครับ
ที่นี่มีลานกางเต็นท์ไหมคะพี่
ครับผมมี มีครับ
อ่าโอเคค่ะ มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ
มี มีลานกางเต็นท์ด้วยนะฮะมีวิวป่าไผ่วิวภูเขา
อืม อ
อ่ามีสืนามหญ้าใต้ต้นไม้ร่มๆไม่ต้องกลัวแดดร้อน
ม อ่า
ครับถ้าใครจะตากแดดก็มีโซนให้ตากแดดอยู่ครับ
และ signature ของที่นี่นะครับ นอกจากจะมีลานกางเต็นท์ มีที่เที่ยว มีที่ถ่ายรูปแล้ว เราก็ยังมีร้านอาหาร
ครับ
มีกาแฟคือเอาง่ายๆ
ครับ
เข้ามาที่นี่หลุดโลก
ครบ ครบเลยครับ
ครบเลยอะไรบ้างครับพี่
มีอะไร
อ๋อมีเมนูทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งอาหารทานเล่นนะครับว่าจะเป็นพวกเอ่อราเมนนะครับ
บอก
มีข้าวหน้าหมูหน้าไก่เทริยากิ มีทงคัตสึนะครับ มีคัตสึด้งอย่างเงี้ยฮะก็มีเมนูไทยก็จะมีแบบพวกกะเพราอะไรคนคนอยากกินอาหารไทยเนาะมีกระพงกะเพราครับ
อ่า
ผมมี
เขาเรียกว่าอาหารไทยสไตล์ญี่ปุ่น อ่า
ใช่ครับ พวกยากิโซบะก็มีอาหารเส้นนะครับ ก็มีของทานเล่นเกี๊ยวซ่าเอ่อเฟรนช์ฟรายอะไรฮะมีเยอะ
มีทุกอย่าง
ครับผม
ครบ มีครบนะครับ แล้วนอกแล้วนอกเหนือจากที่เราไม่ได้พูดก็มีนะฮะ
ครับ
นะฮะนะนะฮะต
มีหลายเมนูครับที่ไม่ได้พูดนะครับดูได้เลย
ตามป้ายนะฮะที่ที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยมีด้วยนะ
ครับ
อ่าแต่พูดไม่ได้
นี่ ลูกเพจ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเป็นเจ๊ช่อนะ ก็จะแบบไหปลาร้าแต่นี้ไม่ใช่นะ
<laughs>
ไม่ใช่ไหปลาร้านะคะ ดู สวยค่ะสวยมาเที่ยวกัน
ส่วนส่วนนี่นะฮะแม่ครัวของเราไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณพลอยนะครับก็คือหนึ่งในผู้บริหารของคาโนนะเป็นแฟนพี่แจงนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่าอาหารอร่อยมากครับที่นี่ผมการันตี นี่นะครับ
นี่ดูได้เลยค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ มาได้เลย
เหมือนฝนจะตกเลยนะพี่แจง ตกไหมฝนจะตก
อันนี้เป็นป้ายเอมานะครับ เป็นป้ายขอพรจากแดนซามูไรเนาะ
ค่ะ
อ่า
ป้ายเอมาเนี่ยคนญี่ปุ่นเขามีความเชื่อนะครับ
เป็นยังไงครับ
ว่าเวลาเราไปตามศาลเจ้าตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อืม
เขาจะมีป้ายอย่างนี้ ให้เราให้เราเขียนขอพรต่างๆนานานะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะขอพรเรื่องการเรียนการทำงานอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันขอได้ทุกอย่างนะเออเหมือนเหมือนบ้านเราเนาะเหมือนบ้านเราก็มีเสียงเซียมซีอะไรเงี้ยขอพร
อืม
แล้วก็ไปติดไว้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันคนญี่ปุ่นเขาก็มีธรรมเนียมไงแขวนป้ายเอมะอย่างนี้ครับเนี่ยฮะก็มีทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเขียนกันนะครับใครขออะไร
อืม
อ่า ขอได้นายกอะไรมั่งอะไรก็มีนะครับ
มีด้วย
นะมี
มีมีขอได้นายกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ครับ
เราจะผอมไปด้วยกันนะ
แต่ที่จริงแล้วมันก็อยู่ที่ความพยายามเนาะมันก็ไม่ได้ว่าขอแล้วได้ทุกอย่างทุกคนขออะไร
มันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อความสบายใจ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ฮะ
นี่นะครับ ป้ายนี้ถ้าเกิดเราจะเอาเอามาเขียนนี่พี่แจงต้องทำไงบ้างฮะ
เอ่อที่นี่มีมีจำหน่ายให้ลูกค้าได้เขียนครับ มันแผ่นละสามสิบห้าบาท
อ่าโอ้แค่สามสิบห้าบาทเองเพื่อนๆใช่
สามสิบห้าบาทไปญี่ปุ่นซื้อตรงนี้เยอะครับ หลายพันเยนนะต่อต่อแผ่นไอ้ก็ อันนี้ก็ซื้อมาเสร็จเราก็จะมีอุปกรณ์ให้เขียน
อืม
เราเขียนอะไรที่ ภาษาอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องภาษาญี่ปุ่น เขียนอะไรที่เราแบบเออมีความสบายใจเนาะ
อ่าแล้วก็เขียนไป
ขอพรมั่งหรือว่าระบายอะไรก็แล้วแต่ครับ ระบายอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เขียนไว้ได้
ระบายนี่ถ้าถ้าเป็น เอ เขียนนี่ก็ เอ สี่ สามแผ่นนะคะ
<laughs>
ป้ายนิ้วแต่จะไม่พอ
เนี่ยครับก็ถึงถึงบอกเอ่อเพื่อนๆแต่ตอนเข้ามาเนอะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเข้าสามสิบบาทหรือป้ายแผ่นสามสิบห้าบาทหรือทุกบาททุกสตางค์ที่นี่นะครับก็คือพี่แจงกับพี่พลอยเนี่ยเขาก็จะนำเงินตรงนี้มาพัฒนาต่อ
ใช่ฮะ
เพื่อแหล่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยทางเกษตรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบนิเวศด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ถือว่าช่วยกันครับเข้ามาแล้วช่วยส่งเสริมผลักดันให้วังน้ำเขียวมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ว้าว
ใช่ครับ
Amazing อีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมกับเอต้องขอลาไปก่อน สัปดาห์หน้าครั้งหน้าทริปหน้า ผมสองคนจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามครับ แต่ผมรับรองครับว่า wow แน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นตำนาน legend แน่ๆ ขอบคุณที่ติดตามเราสองคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจตั้มกรกัน เพจ Legend Thailand หรือแม้แต่ช่อง YouTube WoWEntertain Channel นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ตำนานเก่าๆของประเทศไทยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาโนนะนะครับแฟร์ฟินฟาร์มสถาบันสอนเต้นและการแสดง ที เจ Dance Studio นะครับ บริหารงานโดยพี่โทนี่หรือคุณธวัชชัยโอสถานนท์แว่นตานะ Smart Look Eyewear นะครับ ทั้งสองแบรนด์เลยนะฮะสำหรับใครสนใจที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานตำนานกับเราติดต่อทางช่องทาง inbox หน้าเพจได้เลยนะครับ สัปดาห์นี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เราจะว้าว เราจะว้าว เก็บกระเป๋า ไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไปตามความฝัน เพื่อเธอและฉัน จะได้ว้าวกับสิ่งที่มีความหมาย โลกจะได้เห็นความรักที่เดินทางไป บันทึกเรื่องราวลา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 ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเธอ Wow Amazing.